บรรยากาศยามสาย ในท้องทุ่งนา เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น แสงแดดอ่อนๆก็มาเยือนนะคะ ในยามที่มองท้องนาทำให้เราได้ชุ่มชื่นหัวใจทุกครั้ง ไม่ว่าจะอยู่ท่ามกลางทุ่งนาอันเขียวขจี ในช่วงที่ข้าวกำลังเจริญเติบโต หรือจะอยู่ในท้องทุ่งนาอันเหลืองอร่ามในช่วงที่ข้าวรอเกี่ยว ล้วนทำให้จิตใจเรามีความสุขค่ะ พอได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ได้รับอากาศบริสุทธิ์ ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติอันสวยงาม ปล่อยใจไปตามสายลมที่พัดใบข้าวพลิ้วไปตามลม ท้องทุ่งนาบ้านเรา มองสุดลูกหูลูกตา กว่าจะเป็นข้าวมาให้เราได้กิน ใช้เวลาในการดูแล นาข้าวนี้เป็นนาข้าวหวานค่ะ ไม่ได้เป็นการดำนะคะ การทำนามีหลายแบบนะคะ จะเป็นนาดำกับนาหวาน หญ้าก็จะขึ้นมาแซม แต่ด้วยความแข็งแกร่งของต้นข้าว เขาก็จะเจริญงอกงามขึ้นมานะคะ ท้องทุ่งนาสีเขียว มองเมื่อไหร่ก็มีความสุขนะคะ รอเวลาเก็บเกี่ยวค่ะ ท้องทุ่งนาสวยๆนะคะ การปลูกข้าวมีสองวิธีหลักๆ ก็คือการปลูกโดยวิธีปักดำหรือนาดำนั่นเอง และการปลูกโดยวิธีหว่านก็คือนาหว่านนะคะ การปลูกข้าวโดยวิธีหว่าน ก็คือการหว่านข้าวแห้ง หว่านเมล็ดข้าวลงในนาที่เตรียมดินไว้โดยไม่มีน้ำขังนะคะ นาดำและนาหว่านจะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ การเลือกวิธีที่จะเหมาะสม เราก็เลือกตามวิธีที่เราสามารถทำได้นะคะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ ข้าวก็จะพลิ้วไหวไปตามแรงลม นี่คือบรรยากาศนาเขียวขจีนะคะ ที่บ้านของเรานะคะ โดยทั่วไปแล้วการปลูกข้าวนาปีจะใช้เวลาประมาณ 4-6 เดือน ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บเกี่ยว ระยะเวลาที่แน่นอนอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวและสภาพแวดล้อมนะคะ ส่วนการเก็บเกี่ยวนะคะ ข้าวนาปีจะเก็บเกี่ยวได้ในช่วงเดือนตุลาคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ อีกไม่นานเราก็จะได้กินข้าวใหม่กันแล้วค่ะ